สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมฟิล์มช่อง Film Style กันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะมา unbox เปิดกล่องคอม DIY จากแอป Shopee นะครับคือจริงๆแล้วนะครับก็คือผมอยากได้คอมหรือโน้ตบุ๊กเพื่อใช้ทำงานสักเครื่องหนึ่งนะครับจากที่ไปดูสเปคนะครับผมก็มีงบประมาณนึงนะครับแล้วก็ไปดูจากเว็บไซต์หลายๆเว็บนะครับที่เขาขายอุปกรณ์คอม DIY จากร้านหลายๆร้านหลายๆเว็บไซต์นะครับแล้วก็พอเข้าไปนะครับก็บางชิ้นมันก็ไม่มีสต็อกบางชิ้นก็ไม่สามารถสั่งซื้อได้นะครับผมก็เลยตัดสินใจไปเลือกซื้อจากแอป Shopee นะครับโดยร้านค้าหลายๆร้านนะครับที่เขาอยู่ในพวกเซียร์รังสิตบ้างแอดไวบ้างหรือ JIB บ้างนะครับเขาก็จะไปเปิดร้านขายออนไลน์ผ่านแอป Shopee นะครับทำให้เรานะครับไม่ต้องไปเดินเลือกซื้อสินค้านอกบ้านนะครับแล้วก็ทำให้ปลอดภัยจากโควิดอีกนะครับแล้วก็ทางที่ดีก็คือแบบถ้าเราสั่งจากแอป Shopee นะครับมันก็อาจจะได้ส่วนลดได้ coin หรืออะไรต่างๆนะครับมากมายนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันครับว่าผมได้อะไรมาบ้างครับ เอาชิ้นเล็กก่อนละกันครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าอันนี้มันเป็นอะไร ชิ้นเล็กนี้ ก็ห่อมาดีนะครับกล่องไม่มีชำรุดตัวนี้นะครับเป็น SSD ของ APACER นะครับที่ความจุ 480 GB นะครับอันนี้ผมได้มาประมาณ 1,700 กว่าบาทนะครับอันนี้ได้ส่วนลดแล้วนะครับแล้วก็มาดูกันครับว่าข้างในกล่องมันเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับ นี่ก็เป็นของมือหนึ่งนะครับ นี่นะครับมันก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปเลยครับ ตัวต่อไปเดี๋ยวผมเปิดนี้แล้วกัน อ้าวมาดูครับในกล่องมีอะไรบ้าง ในกล่องก็ บางร้านนะครับเขาก็จะมีใบเสร็จรับเงินแล้วก็นำบัตรมาให้นะครับว่าเราซื้ออะไรราคาเท่าไหร่นะครับแล้วก็บางร้านก็จะมีใบประกันให้นะครับ ส่วนอันนี้เป็น อ๋อตัวนี้เป็น CPU Ryzen 5 4650G นะครับตัวนี้เป็น CPU ที่มีการ์ดจอในตัวนะครับแต่เราไปดูกันครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรากรีดตรงนี้เลยแล้วกัน ตัวนี้จะเป็น CPU นะครับ CPU เกรด Pro นะครับที่มีการ์ดจอที่อยู่ในตัวนะครับตัวนี้นะครับก็ความเร็วก็คือ6 Core 12 Thread นะครับ ซึ่งในกล่อง CPU นะครับก็จะมี นี่นะครับ Heatsink กับพัดลมมานะครับนี่ก็เป็นของ AMD เลย เพื่อนๆหลายๆคนนะครับก็จะเห็นว่า CPU ทั้งไม่ว่าจะเป็นค่าย AMD หรือว่า Intel นะครับมันก็จะมีแบบเป็นกล่อง NEX นะครับอันนี้มันเท่าที่ผมไปดูรีวิวมานะครับก็คือกล่อง NEX เป็นกล่องที่แบบเขา retail มาก็คือเหมือนกับว่าเขาซื้อมาแบบเป็น CPU ที่เป็นถาดๆนะครับถาดหนึ่งก็ประมาณ12ตัวนะครับแล้วเขาก็มาแบ่งแยกขายโดยกล่อง NEX นะครับมันจะถูกแยกขายโดย Advice นะครับให้เรามั่นใจได้ว่านะครับของ CPU ตัวนี้หรือกล่อง NEX เนี่ยนะครับมันเป็นของแท้แน่นอน เราไม่ต้องกลัวว่าเป็นของปลอมหรือว่าอะไรแต่ว่าการที่ซื้อเป็นกล่อง NEX แบบนี้นะครับก็จะไม่มีสติกเกอร์สำหรับ บอกว่าเป็น CPU ของอะไรนะครับก็แค่นั้นเอง ส่วน พวก Heatsink หรือว่าพัดลมอันนี้นะครับก็เป็นของปกตินะครับ ของแท้เลยแน่นอน แล้วข้างหลังก็มีซิลิโคนให้ เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันครับ ขอใส่แล้วกัน เดี๋ยวผมตั้งมานี้แล้วกันครับ ตัวต่อไปเป็นอะไรมาดูกันครับ อ้าวอันนี้เป็นกระดาษลังครับเอาไม่ใช่ครับอันนี้เป็นแรมของ APACER DDR4 นะครับอันนี้เป็นแรม Dual Channel ที่ 16 จิกบัส 3,200 นะครับอันนี้ผมซื้อในราคาประมาณจริงๆแล้วราคา 3,300 กว่าบาทครับอันนี้ผมซื้อมาในราคา 2,900 กว่าบาทครับอันนี้ผมได้ส่วนลดจาก Shopee นะครับโดย Shopee Coin อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวแกะให้ดูแล้วกันครับว่ามันมีเป็นแบบไหนบ้าง นี่นะครับเป็นสีดำทองนะครับสวยงาม นี้นะครับ ประมาณนี้ ส่วนตัวต่อมานะครับ เราเล่นจากของเล็กๆไปใหญ่ๆแล้วกันครับ ตัวนี้เป็นอะไรมาดูกันครับ อ๋อตัวนี้เป็น นี่นะครับอ๋อมีใบเสร็จรับเงินด้วยรับเงินแล้วก็ส่วนลดที่เราได้ ตัวนี้จริงๆแล้วราคาเขาก็คือ950 บาทแล้วก็ผมได้ส่วนลดเหลือ887 บาทครับ ตัวนี้ อันนี้เป็น power supply ของ Antique Atom ที่550 วัตต์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับตัวนี้เขาก็ห่อดีนะครับร้านนี้ ห่อสินค้ามาแบบเนียนมากครับ แกะเลยแล้วกัน โอ้มีแบบซีลอย่างดี ซีลดีมาก อันนี้เหมือนเราเดินไปซื้อที่แบบในร้านเขาเลยนะครับ ที่ผมเลือกใช้ยี่ห้อนี้นะครับ ก็ดูรีวิวหลาย ๆ ที่นะครับ เขาก็บอกว่าเป็น power supply ที่ราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็คุณภาพ โอเคนะครับ แบบไม่ต้องกลัวระเบิดหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับ นี่ก็เป็น power supply นี่แล้วก็แกะกล่องเลย บางทีแบบการสั่งซื้อออนไลน์มันก็ดีนะครับ ก็คือแบบเราไม่ต้องไป เดินวุ่นวายกับใครในช่วงโควิดนะครับ ทำให้เราปลอดภัยด้วย นี่ก็จะเป็น รายละเอียดของพินที่ อันนี้ก็จะมี ปลั๊กนะครับสำหรับเสียบ power supply ข้างในนะครับเขาก็ห่อ bubble ให้ด้วย แล้วก็มีกล่อง เดี๋ยวผม แกะกล่องก่อนข้างในก็จะมีน็อตสำหรับขัน power supply ติดกับเคสนะครับ เดี๋ยวผมเอานี้ไว้ในนี้แล้วกัน เรามาดู power supply กันครับ ข้างในก็นี่ห่อ bubble อย่างดี แล้วก็สาย ก็โอเคนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกัน นี่นะครับเป็น Anti Atom 50 วัตต์ 550 วัตต์ ก็ปุ่มปิดเปิดอะไรก็ประมาณนี้นะครับ ของก็โอเคนะครับ นี่ประมาณนี้ ต่อไปเรามาดูอะไรกันครับ มาดูกัน กล่องนี้กล่องใหญ่ๆ น่าจะเป็นเมนบอร์ดนะครับ โอ้ย อันนี้เป็นเมนบอร์ดนะครับ อันนี้ผมได้มาในช่วงที่ Shopee เป็น flash sale นะครับ นี้ได้มา 1,600 น่าจะ611 บาทนะครับ อันนี้ ถือว่าได้มาถูกมากนะครับ ลดจาก 5,000 เอ้ยไม่ใช่ จาก 2,550 บาท อันนี้เป็นของ MSI A520 MA Pro นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันเป็นยังไง จริงๆแล้วผมไม่เคยประกอบคอมนะครับ นี้ก็เป็นตัวแรกที่ ผมจะลองประกอบเอง นี่นะครับ ก็เป็นของใหม่แกะกล่องนะครับ แล้วก็ในนี้ก็จะมีสาย มีฝาปิดหลัง มีสติกเกอร์ของ MSI นะครับ แล้วก็แผ่น driver แล้วก็มีน็อตสำหรับขัน ตัวเมนบอร์ดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนในส่วนของเมนบอร์ด เดี๋ยวผมวางให้ดูตรงนี้แล้วกัน ส่วนชิ้นสุดท้ายใหญ่ที่สุดไม่ต้องเดาเลยนะครับว่าเป็นอะไร ตัวนี้เป็นเคสนะครับ นี้ผมได้มาจากร้านแอดไว้ในราคาที่ 950 บาท จะได้ส่วนลดอีก 60 บาท ตัวนี้จะเอาออกยากนิดนึง เป็นชิ้นที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็ราคาถูกที่สุดครับ เดี๋ยวขอขยับตรงนี้ก่อน จะได้เห็นกันว่ามันมีอะไรบ้าง ยังไง ตัวนี้เป็นเคสนะครับของอะไรนะ Tsunami นะครับ อันนี้ผมซื้อมาจากร้านแอดไวที่ขายใน Shopee นะครับ ก็มีตัวนี้มี 3 พัดลม พัดลมหน้า 3 พัดลม แล้วก็ พัดลมหลัง 1 พัดลมนะครับ แล้วก็มีไฟ RGB ให้นะครับ หลักๆแล้วก็ประมาณนี้นะครับ นะครับ ของที่ผมสั่งจากแอป Shopee ก็มีเท่านี้นะครับ แล้วก็ส่วนใครที่อยากจะตามผมไปซื้อไปหาจากแอป Shopee กันนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้ใต้คอมเมนต์นี้นะครับ ส่วนใครต้องการสอบถามสินค้าตัวไหนหรือว่าอะไรยังไงนะครับ ก็สอบถามผมได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ส่วนวันนี้นะครับผมก็มีสินค้ามาเปิดให้ดูเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ฟิล์มช่อง Film Style ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเมื่อผมประกอบเมื่อไรนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูอีกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ